เฮ้ย24แล้วอ่ะ เย้ แต่ว่าก็ยังแบบเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม2 ขวบ 4 เดือนนะครับ เมื่อเช้าได้ไปทำบุญกันนะครับ แต่ปีหน้าลดลงมาเหลือ100นะครับ โอเค งงปะ บริษัทแบบใดนะครับ
อ่า
แต่ว่ามีแต่เติบโตขึ้นไปแน่นอน นี่ เย่
อ่า
ครับ
โอเค
ไม่ออมไม่ออม เป็นไงทุกคนทานข้าวกันหรือยังครับ ยังไม่ทานเลย ใครที่ผมเห็นนะ ตอนมาด้านล่างมันมีขายของอะไรอะ่ะ แล้วบอกว่ายังเนี่ยแปลกๆนะ จริงไอ้นี่ยังไม่ได้ทานจริงๆ โอ้ยแล้วไม่หิวเหรอครับ อ้าว แล้วต้องทำบรรเทาทุกข์ยังไงได้บ้างครับ เอาแบบว่าเป็นรอยยิ้มน่าจะได้อยู่ไหมครับ ได้ ไปเรื่อยอยู่นะ
อ่ะเราจะมา
ครับ ฟิตกันขนาดนี้ ไม่ให้ดูหรอก เพราะมีอยู่แค่นั้นแหละ ช่วงนี้ก็ ฟิตๆครับ เพื่อที่จะแบบเต็มที่กับการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำซีรีส์ เฮ้ยน้องเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยสตาฟ
ผู้กองเจ้าเสน่ห์
มาจับผู้ร้ายขโมยหัวใจ
อย่ามาทำน่ารักถ้าไม่รักจะเจอดีโอ้โหอายุรู้เลยนะ
อยากจะเดินนานเดี๋ยวจะหนีไกลไกลใช่ไหมร้องผิด
เบาได้เบาฮะคุณสตาร์ค่ะ
เอาพอเขามาใช้จริง
ใช่ใช่
ใช่ฮะเต็มหูเลยฮะ
ให้มาช่วยดูนะคะ ไม่ได้มาทายใจกันนะคะ
อ๋อ ดูตรงนี้ไม่ชัดเลยขอไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
โทษนะคะ
ดูนู่นเหรอ
ให้ดูแฟนคลับค่ะไม่ได้ให้ดูกันเอง
อ๋อ อ๋อ ดูแฟนคลับนี่
เนี่ยเราอ่ะไม่อ่านสคริปต์
ใจตัวเองตลอดเลย แย่จริง
อ้าว
ครับ มา
ข้อ
นาฬิกาสวยขอบคุณครับ
ทำไม
ใส่สร้อยอะไรมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยใจตรงกันเลย